เอาครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดูเหล็กชนิดต่างๆที่นิยมใช้กันในการทำโครงหลังคา งานต่อเติมหลังบ้านห้องครัวหรืองานทำประตูนะครับเพื่อน ชนิดของเหล็กก็จะมีเหล็กตัว C นะครับ ตัว C นี้ก็คือที่เป็นรูปร่างคล้ายตัวอักษรภาษาอังกฤษอะที่เป็น ตัว C เขาเรียกว่าเหล็กตัว C วิธีดูตัว C นะครับมี น้องๆครับทักมาว่าบอกให้บอกให้ช่างบอกชนิดของเหล็กให้หน่อย บางทีเขาอ่านค่าเหล็กไม่เป็นว่ามันความกว้างวัดยังไงความหนายังไง เขาเรียกเหล็กชนิดไหนนะครับเพื่อนอันนี้สำหรับ ผู้ที่มาใหม่ๆนะครับ หรือผู้ที่มาหาความรู้ คือตัวนี้เหล็กตัว C มันก็จะมีหลายขนาดครับตัว C ก็มี C หน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกอะไรไปทำนองนี้นะครับ คือ เขาจะวัดอย่างนี้นะครับเพื่อน นี่ให้ดูก็คือ ตัวนี้เป็น C สี่นิ้วนะครับ การดูนิ้วก็คือดูจากข้างบนตลับเมตรครับบางคนก็ใช้เวอร์เนียวัดนะครับแต่นี่เอาตลับเมตร เพราะตลับเมตรใช้กันทั่วไปครับก็คือหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้ว ถ้าสองขีดก็นับสองขีดก็เป็นหุนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวล่างนี้ก็คือซม นี่หนึ่งเซนนะครับเพื่อน หนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซนเซนหนึ่งก็มีสิบขีดที่ขีดก็คือเรียกมิลนะครับ นี่การใช้ตลับเมตรนะครับ เวลาเราวัดเหล็กเราจะใช้ด้านนิ้วอย่างตัวนี้อยู่ที่เลขสี่ เขาเรียกว่ากว้างสี่นิ้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือสองนิ้วนะครับเพื่อน สองนิ้วนี่เขาเรียกว่า ตัว C สองคูณสี่ครับ แล้วก็เขาจะ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ก็คือความว่ามิลนะครับก็คือความหนา ความหนา อันนี้คืออ่านค่าเป็นนิ้วนะครับเพื่อน แต่ถ้าเป็น ในรูปแบบ ของแบบพิมพ์เขียว เขาก็จะเขียนเนี่ยครับ ห้าซมก็เป็นห้าสิบ คูณร้อย เออ ไปอย่างนี้ครับ ร้อยก็คือนับมาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งอย่างนี้ครับก็คือร้อยมิล ก็จะเขียนว่าห้าสิบคูณร้อยแต่ งานทั่วไปก็ตัว C สองคูณสี่ก็คือสองคูณสี่นิ้ว งานพวกนี้ก็จะทำในพวก เด็กแบบตัว C ก็จะเป็นงานพวกงานโครงสร้างโครงหลังคา พวกงานประกบทำโครงหลังคาก็นิยมใช้กันนะครับเพื่อน แต่ว่าบางคนก็สามารถนำไปดัดแปลง ไปเป็นงานที่ตัวเองชื่นชอบ ก็ได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับ คือไม่จำกัดนะครับแต่เอา ให้เพื่อนดูว่าเขา เขาดูกันยังไงและเรียกยังไงอย่างนี้ตัว C หน้าสี่ ถ้า ถ้าอยู่ที่เลขสามก็ตัว C หน้าสาม แล้วก็แล้วแต่เรียกว่าตัว C สาม C สี่อย่างเงี้ยแล้วก็ความหนาก็แล้วแต่ที่เรา จะเอาไปใช้งานนะครับเพื่อนส่วนตัวนี้ครับก็คือนิ้วครึ่ง คูณสามนิ้วนะครับเพื่อนนิ้วครึ่งคูณสามนิ้ว ครับ เหล็กกล่องตัวนี้ก็นิยมส่วนมากทำเป็นขอบประตูเลื่อนหน้าบ้านนะครับ เป็นประตูบานเลื่อน หรือประตูปิดเปิด ก็จะนิยมใช้แบบนี้ บางคนก็สามารถเอาไปทำพวกแปรพวกจันทันต่อเติมหลังครัวได้ครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับก็คือ คือเหล็กกล่องก็ดูง่ายๆคือถ้าวัดข้างก็นี่ครับ ถ้ามันอยู่ที่นิ้วครึ่งก็เรียกว่านิ้วครึ่งนะครับ ถ้าอยู่ที่สามนิ้วก็คือนิ้วครึ่งคูณสามนะครับนิ้วครึ่งคูณสามครับ ถ้าเป็นซมดูข้างล่างครับมันที่ เจ็ดจุดห้าก็คือเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าถ้าดูด้านข้างก็คือ สามสิบห้าครับก็คือสามสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้านะครับเป็นในแบบพิมพ์เขียวนะครับ เราก็ถ้าเขาบอกว่ากล่องเจ็ดสิบห้าคูณ สามสิบห้า เราก็ดูได้เลยว่า มันเป็นเหล็ก พวกไอ้ชนิดไหนเป็นเหล็กกล่องอย่างเงี้ยเขาก็จะวาดเป็นรูปไว้นะครับถ้าในแบบ ถ้าใครฝึกดูแบบแล้วจะดูง่ายครับ แต่เหล็กที่ในแบบนี้จะเป็นเหล็กเต็มนะถ้าเราซื้อมาจริงๆอาจจะไม่เต็มครับแต่ถ้าทำงานโครงการหรืองานหลวงพวกนี้จะเป็นเหล็กเต็มหมด แล้วก็เพื่อนดูว่าถ้าถ้าทำงานหลวง เราต้องสั่งงานเหล็กเต็มไม่ให้เขานะครับเพื่อนถ้าสั่งไม่เต็มมีการตรวจงานก็อาจจะมีการรื้อนะ เพราะว่างานของหลวงงานหลวงงานโครงการเขาจะสเปคเต็มครับแต่ถ้าเราซื้อมาใช้เอง อย่างเจ็ดสิบห้ามันก็จะลดลดลงมาหน่อยครับประมาณ เจ็ดจุดสี่ แต่ก็เขียนเจ็ดสิบห้านะครับ อย่างสามนิ้วมันก็จะต่ำกว่าสามนิ้วนิดนึงนะครับก็จะไม่เต็มสามนิ้วแต่ช่างก็จะนิยมเรียกกันเป็นสามนิ้ว นิ้วครึ่งคูณสามอย่างเงี้ยครับ ครับนี่ก็คือเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องเหล็กตัวซี เรามาดูเหล็กนิ้วคูณนิ้วครับ อันนี้เขาก็เรียกกล่องเหมือนกันครับนิ้วคูณนิ้วก็คือมีระยะหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครับ ส่วนความหนาเราก็กำหนดว่าเราจะใช้หนาเท่าไหร่ก็มีแต่ก็มีแต่บางครับจนถึงที่ใช้กันส่วนมากก็คือมิลสอง นะครับ ช่างเพราะมิลสองนี่ก็งานเป็นกลางๆครับ อยู่ได้หลายปีเหมือนกันครับถ้าเป็นงานที่อยู่ เออ ส่วนมากอยู่ใต้หลังคาครับก็คือ บางคนก็มาทำแปรทำพวกตัวตั้งและแนงแล้วแต่นะครับ นี่ก็อีกชนิดหนึ่ง ก็คือเหล็กกล่องก็มีขนาดเล็กจนใหญ่ครับ เรามาดูนี่ก็คือนี่ชื่อหนึ่งก็คือกล่องไม้ขีดนะครับ ตัวนี้เรียกกล่องไม่ขีดก็คืออ่าเหล็กนิ้วคูณสอง นี่ครับ หนึ่งนิ้วคูณสอง ก็คือ ยี่สิบห้า คูณห้าสิบนั่นแหละครับ คือเหล็กความหนาก็อีกแบบตัวนี้ก็นิยมมาใช้กันทำแปนะครับเมื่อวางแป วางสำหรับยึดน็อตก็นิยมมาใช้กันเยอะนะครับในรูปแบบ นะครับรวมๆแล้วก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆก็คือเหล็กนะครับ อ่า จำง่ายวิธีการวัดก็ เขาก็จะวัดตามขนาดนะครับก็คือนี่ครับ ถ้าสองนิ้วก็คือเนี่ยอย่างเราไปร้านเหล็กเราไปซื้อบอก อ่าซื้อเหล็กกล่องสองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งก็คือสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว เราบอกซื้อเหล็กนิ้วคูณนิ้วก็คือหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครับ เขาก็ถามว่าเอาหนาเท่าไหร่เราก็บอกมิลสองมิลห้า ก็บอกหนาเท่าไหร่ดีเราก็ลองถามร้านเขาดูครับมันมันมีหนาเยอะครับมันอธิบายไม่หมดเลยครับ อ่าตัวเหล็กกล่องครับชนิดเหล็กกล่องอ่าเราต้องการกล่องหน้าสองหน้าสาม เท่าไหร่เราไปดูได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ครับเข้าไปร้านเหล็กอ่ะไปยืนชี้ดูเลยว่าต้องการขนาดนี้ขนาดนี้ เขาก็จะจัดมาให้ ครับ ส่วนการวัดแต่ตัว ซี มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับวัดความกว้างสี่นิ้ว สี่นิ้ว แล้วก็สองนิ้วเขาเรียกสองคูณสี่แต่ตัว ซี เขาจะวัดปีกลงมาอีกครับ ประมาณสองเซน นี่คือตัว ซี ถ้าเป็นในแบบ ในแบบเขาจะเขียนว่า สิบ สิบเซนก็คือหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยคูณ ห้าสิบคูณ ยี่สิบ นะครับแล้วก็มาเป็นความหนา ครับแบบนี้ครับงานเหล็กทั่วไปครับ ครับต่อไปถ้าว่างก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกงานพวกเหล็กไอบีมหรืองานอื่นมาแบ่งปันเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ยัง อ่านค่าเหล็กยังไม่ได้ที่ยังยังไม่รู้ครับก็ เพราะคนเราก่อนจะรู้ก็ต้องเริ่มต้นจากไม่รู้ก่อนนะครับมาแบ่งปันกันไป เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อนสวัสดีครับ